สนับสนุนโดยใหม่ Profita by LH Bank แอปซื้อขายกองทุนที่ครบครัน ลงทุนวันนี้รับโปรโมชั่นพิเศษ โหลดเลยที่ App Store และ Play Store
ทุกวันจันทร์ที่รายการเศรษฐกิจ Insight ครับ เราก็จะมาฟังผู้เชี่ยวชาญ วิเคราะห์ แล้วก็ดูเทรนด์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่เป็นประโยชน์กับการลงทุนของคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change มีเทคโนโลยี มีแนวทางการลงทุนที่เกี่ยวข้องอยู่เยอะเลยครับ ก่อนจะไปต่อสายพูดคุยกับทาง LH Bank Advisory เดี๋ยวให้คุณทวีรัตน์เล่าให้ฟังกันก่อนครับ
กลับมาติดตามกันต่อค่ะ เรามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะแหมเก็บเบี้ยใต้เทรนด์ค่ะ CLIMATE TECHNOLOGY สร้างโอกาสลงทุนในธุรกิจสีเขียวคาร์บอนต่ำก็ต้องบอกว่าโลกของเราตอนนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยี และจากนี้ไปเราก็จะขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือเศรษฐกิจสีเขียว ต้องมีการปล่อยพวกคาร์บอนออกมาต่ำๆมันต้องไปด้วยกันค่ะ ดังนั้นเทคโนโลยีไหนที่สามารถรับผลกระทบหรือจัดการกับการเปลี่ยนผ่านนี้ได้น่าสนใจ ไปดูกราฟิกแรกกันก่อนนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้มีคนพูดถึงอย่างน้อยๆ สอง กองทุนด้วยกันค่ะที่เป็นประเด็นกันอยู่นะคะ อย่างทางด้านของ Microsoft ค่ะ Bill Gates นะคะ ผู้บริหารของเขาเนี่ยประกาศระดมทุนในตัวนี้ก่อน Breakthrough Energy Catalyst ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านเพื่อลดคาร์บอนไดออกไซด์การรับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น Sustainable Aviation Fuels นะคะ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ยานยุทธยานนะคะพวกเรื่องการเดินทางที่ยั่งยืนนะคะรวมถึง Green Hydrogen พวกพลังงานน้ำสะอาดนะคะรวมถึง Direct Air Capture ตัวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการแยกนะคะเอาคาร์บอนออกจากอากาศ โลกใบนี้ก็จะได้ร้อนน้อยลงนะคะรวมถึง Long Term Duration Energy Storage ก็คือเรื่องของการมีพลังงาน การกักเก็บพลังงานอย่างยั่งยืน นี่เป็นส่วนหนึ่งยังมีอีกค่ะ เขายังไปลงทุนใน Energy Impact Partner นะคะซึ่งมี partner มากมาย ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องบ่งชี้ค่ะว่าจากนี้ไปโลกของเราจะมีแนวโน้มการลงทุนที่ชัดเจนเกี่ยวกับเทคโนโลยี เพื่อเปลี่ยนผ่านโลกไปสู่การมีเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ในกราฟิกถัดไป กราฟิกถัดไปเนี่ยจะพาคุณผู้ชมให้เห็นนะคะว่าพวก CLIMATE TECHNOLOGY หรือเทคโนโลยีที่จัดการเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านของสภาพภูมิอากาศเนี่ยมีการลงทุนมากมาย บริษัทสตาร์ทอัพกลุ่ม CLIMATE TECHNOLOGY สามารถระดมเงินทุนได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นไปตามข้อมูลบทวิเคราะห์ของ พี ดับเบิลยู ซี นะคะ แล้วก็ Bloomberg เอ็น อี เอฟ ค่ะ ก็เห็นการเติบโตของ CLIMATE TECHNOLOGY น่าจับตามองนะคะสำหรับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า และก็อาจจะตลอดทศวรรษ สองพันยี่สิบ ก็ได้ เพราะว่าทิศทางเนี่ยมันถีบตัวขึ้นเรื่อยๆ มีการกระจายการลงทุนในเทคโนโลยีฐานข้อมูลโลก สภาพอากาศ การกักเก็บ แล้วก็ดักจับเกี่ยวกับก๊าซภาวะเรือนกระจกจากการสร้างสภาพแวดล้อมนะคะ นี่คือที่ทำให้เราเห็นว่า CLIMATE TECHNOLOGY เนี่ยนะคะสามารถระดมทุนได้สูงขึ้นเรื่อยๆ ไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ ทีนี้เราจะมาแบ่งประเภทของการลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็น Venture Capital นะคะหรือ สแปค ก็มีค่ะการลงทุนเพื่อระดมทุนแบบ ไอ พี โอ ทิศทางมันก็จะแตกต่างกันไป เริ่มกันตั้งแต่ Venture Capital กันก่อนนะคะ ต้องบอกว่าในปีที่แล้วเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการทำข้อตกลงการลงทุนโดยบริษัท Venture Capital แล้วก็กองทุนเพื่อการลงทุนในหุ้นบริษัทเอกชนก็คือ Private Equity Fund เนี่ยประมาณ สองพันแปดร้อยหก ข้อตกลง สองในสามของการลงทุนทั้งหมดเป็นการระดมทุนจากตลาดที่เสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปกลุ่มนักลงทุนก็นำเงินส่วนใหญ่ลงทุนในภาคพลังงานนะคะกว่า ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นักลงทุนเอกชนเนี่ยก็ใช้เงินลงทุนในบริษัท CLIMATE TECHNOLOGY ปีที่แล้วนะคะเลือกลงทุนมากที่สุดพวกพลังงานคมนาคมขนส่งส่วนสตาร์ทอัพภาคการเกษตรอาหารระดมเงินทุนได้ สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ค่ะ นอกจากนี้ถ้าเราไปดูการระดมทุนด้วยการออกหุ้นนะคะแบบ ไอ พี โอ แล้วก็ตลาดรองมีมูลค่าทั้งสิ้น หกหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์จาก สามร้อยสิบหก ข้อตกลง ไอ พี โอ นะคะ ต้องบอกว่าล็อตใหญ่ที่ที่สุดของปีที่แล้วเนี่ยเป็นการระดมเงินทุนของบริษัทวิเวียนค่ะเขาเป็นผู้ผลิตรถบรรทุกพลังงานไฟฟ้านะคะตอนนั้นระดมทุนได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์อีกทางลัดหนึ่งหลายคนพูดถึง สแปค นะคะ สแปค เป็นการลงทุนที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อการถือครองกิจการพัฒนา CLIMATE TECHNOLOGY ในอนาคตนะคะถ้าเป็น สแปค ประเภทนี้เนี่ยจะสามารถระดมทุนได้มากปรากฏว่ามีไปถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ค่ะก็เป้าหมายลงทุนหลักๆอยู่ที่บริษัทสตาร์ทอัพด้านคมนาคมขนส่งนะคะนี่คือภาพค่ะคือการลงทุนใน CLIMATE TECHNOLOGY ถ้าเราแบ่งตามประเภทของเงินลงทุนเป็นยังไงไปดูกราฟิกถัดไปนะคะที่ข้อมูลที่เขารวบรวมกันมากราฟิกถัดไปเนี่ยจะเป็นลักษณะของการระดมเงินทุนของบริษัทด้าน CLIMATE TECHNOLOGY ปีที่แล้วเขาไปลงที่ไหนอย่างไรกันบ้างนะคะสีเหลืองๆตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียนพลังงานที่กลับมาใช้ใหม่ได้พลังงานลมพลังงานน้ำนะคะพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นสีออกเหลืองๆคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนผ่านไปสู่คาร์บอนต่ำนะคะในปีที่แล้วเนี่ยนะคะตรงกลุ่มนี้เนี่ยจะได้ไปถึงสามร้อยหกสิบหกนะนี่ตัวเลขก็คือ สามแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย นะคะ ล้านดอลลาร์สหรัฐขยับขึ้นมาเป็นสีเขียวสีเขียวตรงนี้เนี่ยนะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางนะที่ใช้พลังงานไฟฟ้ารวมๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยมีการลงทุนทั้งสิ้นในหมวดนี้นะคะที่การเปลี่ยนผ่าน เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ถ้าเราแยกพิจารณาไปในหมวดของกลุ่ม CLIMATE TECHNOLOGY ซึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ได้อีกแสนหกหมื่นกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐรวมแล้วเนี่ยกลุ่มที่นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านนะคะเทคโนโลยีที่ปล่อยคาร์บอนต่ำเนี่ยจะได้ เก้าแสนสองหมื่น กว่าล้านดอลลาร์สองหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐจริงๆเป้าเขาบอกว่าควรจะเห็นสักหนึ่งล้านล้านมันยังไม่ถึงเป้าแต่ว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกไปดูกราฟิกถัดไปค่ะกราฟิกถัดไปเนี่ยจะพาไปดูนะคะเป็นการเปรียบเทียบรายประเทศกับการลงทุนเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานคาร์บอนต่ำปรากฏว่าในแถบเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะคะมีเม็ดเงินเดียที่ลงทุนในกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะมากนำโด่งโดย China นะคะคือจีนตามด้วยสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่จะลงทุนในกลุ่มของพลังงานหมุนเวียนนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการขนส่งการคมนาคมที่ใช้พลังงานไฟฟ้าแต่ทีนี้ถ้าเราไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปเนี่ยจะทำให้เห็นนะคะว่าการลงทุนในบริษัท CLIMATE TECHNOLOGY รายอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะแบ่งแยกกันไปทางด้านของ PricewaterhouseCoopers เขาตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการลงทุนเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยนะคะมีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการลดการแพร่กระจายมลพิษทั้งหมดเนี่ยมันทำได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดหมายความว่ายังมีโอกาสค่ะที่คนจะหันไปให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีที่มีศักยภาพที่จะลดการแพร่กระจายมลพิษได้มากยิ่งขึ้นนะใครก็ตามที่พลาดโอกาสในการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปสู่พลังงานคาร์บอนต่ำทาง BlackRock เขาบอกว่าแหมคุณพลาดเรื่องสำคัญไปซะแล้วนะคะแต่ทีนี้ค่ะเราไปดูกราฟิกอีกกราฟิกหนึ่งนะ เป็นการเคลื่อนไหวตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ อันนี้เราดูไปแล้วทีนี้เรามาดูหน่อยว่าผลงานของการเคลื่อนไหวในปี หกสี่ ดัชนีกลุ่มพลังงานสะอาดและก็ดัชนีหุ้นกลุ่มอื่นๆเป็นอย่างไรกันบ้างปรากฏว่าพลังงานสะอาดตัวแทนคือสีเขียวนะคะ Bloomberg Goldman Sachs Clean Energy แม่มันบวกมาแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะสีขาวนี่คือ เอ็ม เอส ซี ไอ World คือมันยังต่ำกว่าระดับการเคลื่อนไหวของดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ซะอีกนะคะกลายเป็นว่า เอส แอนด์ พี Global Oil ดีดตัวขึ้นสูงสุดแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของ Electric Vehicle นะคะคือยานพาหนะที่ใช้ด้วยพลังงานไฟฟ้าหลายคนก็ตั้งคำถามมันเป็นเทรนด์ที่กำลังมานะมันน่าจะมีโอกาสได้มากกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราถามกันเลยค่ะ
ครับเราจะต่อสายพูดคุยกับคุณภวรัตน์ เผือกเจริญ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักผลิตภัณฑ์การลงทุนธนาคารแลนด์ แอนด์ เฮ้าส์ จำกัดมหาชน สวัสดีครับ คุณภวรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณมนชัย และก็คุณทวีรัตน์ค่ะ
ครับ คุณภวรัญชน์นะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องเทคโนโลยีสำหรับพลังงานสะอาด คือต่างประเทศก็ให้การสนับสนุนอยู่มาก ชาติมหาอำนาจก็ผลักดัน แต่ทำไมดูเหมือนผลงานดูอาจจะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับ คุณภวรัญชน์ครับ
ค่ะเอ่อถ้าถามถึงเรื่องประเด็นนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า ตัวราคาค่ะถือว่าเป็นตัวโจทย์ที่สำคัญนะคะ ว่าทำไมราคาในตลาดหุ้นถึงยังไม่ได้ตอบรับกับกระแสของนโยบายที่เรียก เรียกได้ว่าค่อนข้างร้อนแรงนะคะ ในช่วงของ การประชุมภาคีสมาชิกกรอบอนุสัญญาสหประชาชาตินะคะ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิภาค ภูมิอากาศครั้งที่ ยี่สิบหก ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะซึ่งถ้าเรามาดูตัวค่าเฉลี่ยที่ตัว Enterprise Value per EBITDA นะคะจะเห็นว่ามันเป็นตัวเลขที่แสดงถึงมูลค่าความถูกแพงของมูลค่ากิจการนะคะซึ่งในประเด็นนี้จะสะท้อนให้เห็นในสองประเด็นคือนะคะหากเรามีการเปรียบเทียบในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยเราจะพบว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนักลงทุนนะคะต่างพากันเกาะกระแสโลกร้อนนะคะจนทำให้ราคาของบริษัทในกลุ่มที่เป็นกรีนและก็ renewable นั้นปรับตัวเกินมูลค่าพื้นฐานของอุตสาหกรรมนะคะจะเห็นว่าระดับค่าเฉลี่ยเนี่ยสูงขึ้นไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวอ่าทีนี้เราก็กลับมาเปรียบเทียบนะคะถ้าเป็นการข้ามอุตสาหกรรมนะคะระหว่างตัวที่เป็น Green Renewable นะคะกับกลุ่มพลังงานยุคเก่าเนี่ยเราจะพบว่าราคาเทียบมูลค่าพื้นฐานของกลุ่มบริษัทที่เป็น Green Energy เนี่ยสูงกว่ากลุ่มน้ำมันอย่างเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือกระบวนการปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจที่เป็นตัว Green Economy นะคะซึ่งยังถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นการขยายการใช้พลังงานเนี่ยยังทำได้ยากแล้วก็ทำให้พลังงานยุคเก่าเช่นพวกน้ำมันที่ปรับตัวตอบรับกับกระแสของความต้องการพลังงานเนี่ย การเปิดตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังเป็นไปได้อย่าง เต็มที่นะคะค่อนข้างได้เต็มที่ทีเดียวค่ะ
ค่ะ แต่นี้ถ้าเรามองแยกสัดส่วนนะคะการลงทุนในเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำรวมถึงที่เกี่ยวข้องกับ CLIMATE TECHNOLOGY ในโซนเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจะมีสัดส่วนการลงทุนประเภทนี้เนี่ยเกือบเกือบครึ่งหนึ่งคือสักประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของประเทศโซนแถบนี้รวมถึงไทยด้วยไหมคะ
เออจริงๆเนี่ยอยากให้มองกระแสนี้เป็นกระแสสำหรับการลงทุนระยะยาวมากกว่าระยะสั้นเนี่ยนะคะเนื่องจากการปรับตัวขึ้นของกลุ่มในตัวที่เป็น renewable energy นี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามาจากปัจจัยสำคัญที่สำที่สำคัญอยู่สองปัจจัยนะคะปัจจัยด้านแรกเนี่ยสิ่งที่เราต้องมองก็คือปัจจัยด้านนโยบายจากภาครัฐของแต่ละภูมิภาคที่จะเป็นแรงสนับสนุนระยะยาวให้กับกลุ่มที่เป็น CLIMATE TECHNOLOGY นะคะและเราต้องไม่ลืมว่ากลุ่มที่เป็น CLIMATE TECHNOLOGY นั้นต้องเป็นกลุ่มที่มี specific พวกเทคโนโลยีเช่น เน้นลงทุนในกลุ่มที่เป็นแบตเตอรี่ของรถยนต์ อี วี นะคะดังนั้นการลงทุนในลักษณะนี้เนี่ยจะสามารถสร้างความผันผวนได้สูงกว่าการลงทุนในกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีภาค เทคโนโลยีนะคะซึ่งในภาพรวมแล้วเนี่ยทาง LH Bank Advisory เนี่ยต้องย้ำสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ามาลงทุน กลุ่มนี้นะคะว่าต้องเป็นนักลงทุนที่ต้องรับความผันผวนในระยะสั้นให้ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ต่อมาในส่วนของการลงทุนในกลุ่มที่เป็นเอ่อ CLIMATE TECHNOLOGY ในภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะบอกว่าบอกได้ทันทีว่าตอนนี้ถามว่ายังมีโอกาสอยู่มากมายนะคะซึ่งหากในปัจจุบันนี้เราจะดูว่าการกระจายตัวของตัวอุตสาหกรรมที่เป็น CLIMATE TECHNOLOGY นะคะในเอเชียโดยเฉพาะจีนเนี่ยยังมีการกระจุกตัวนะคะอยู่ในเฉพาะกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมเช่นพวกกลุ่มรถยนต์ อี วี หรือกลุ่มที่เป็นเอ่อ mobility นะคะพวก transportation แต่ถ้าเรานะคะดูในกลุ่มของผู้นำเนี่ยค่ะประเทศผู้นำเนี่ยเราจะพบว่าในโอกาสที่ ในโอกาสที่ตลาด climate Technology ของจีนนะคะจะขยายตัวไปสู่อุตสาหกรรมเช่นพวก Industrial พวก Manufacturing พวกเอ่อ Energy นะคะเอ่อ Food รวมไปถึงพวก Agriculture ซึ่งอันนี้ยังเห็นโอกาสที่ยังมีอยู่มากมายค่ะ
ครับคุณภวรัญชน์ครับถ้าอย่างนั้นมองกลับมาที่ประเทศไทยเราล่ะครับสำหรับเทคโนโลยีเพื่อเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำการลงทุนในระยะสั้นไปจนถึงระยะยาวมองไว้ยังไงดีครับ
ถ้ามองสำหรับประเทศไทยนะคะคงมองภาพในระยะสั้นก่อนนะคะคงต้องเริ่มจากการคาดหวังนะคะว่าให้นโยบายเนี่ยมีมีการสนับสนุนจากภาครัฐมากขึ้นนะคะเพื่อสนับสนุนให้ตัวที่เป็น climate technology เนี่ยเกิดขึ้นได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะส่วนจะเกิดที่ภาคไหนหรืออย่างไรเนี่ยอยากให้ย้อนไปดูภาพถึงภาพพวกพื้นฐานของอุตสาหกรรมของประเทศก่อนที่จะเริ่มรับแนวทางต่างๆของของต่างประเทศเข้ามานะคะแล้วก็แน่นอนว่าไอ้สองกลุ่มที่จะที่นโยบายควรจะมุ่งเพื่อให้สอดคล้องไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะคะ ต้องสอดคล้องไปกับการเติบโตในโลกของเศรษฐกิจโลกก็คือพวกกลุ่มที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ในกลุ่มรถที่เป็น อี วี และก็พวกแบตเตอรี่ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตัว supply chain ใหญ่ของตัวเศรษฐกิจไทยนะคะและก็ช่วยผลักดันการเติบโตของ จี ดี พี ของประเทศนะคะแล้วก็ในอีกประเด็นหนึ่งที่ผู้วางนโยบายควรต้องมุ่งหวังก็คือตัว climate tech ในภาคบริการซึ่ง จะมีกลุ่มไหนบ้างกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นพวกกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ กลุ่มภาคบริการยุคใหม่เช่นพวกธุรกิจแพลตฟอร์มนะคะเทคโนโลยีทางการเงินและก็บริการด้านสุขภาพค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณภวรัญชน์นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณภวรัญชน์ เผือกเจริญครับผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักผลิตภัณฑ์การลงทุนธนาคารแลนด์ แอนด์ เฮ้าส์จำกัดมหาชนนะครับก็ให้ข้อมูลค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเกี่ยวกับการลงทุนทางด้านนี้นะครับคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะถูกต้องนะคะคุณผู้ชมคะแต่ทางนี้ค่ะต้องเราต้องทำให้เรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วเราเท่านั้นเองค่ะดังนั้นค่ะคุณผู้ชมแอปพลิเคชัน Profita by LH Bank นะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ค่ะซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนตอบโจทย์ทุกความต้องการที่หลากหลายแล้วก็มีฟีเจอร์เด่นๆนะคะทำให้เราลงทุนได้อย่างมือโปรค่ะพิเศษกว่านะคะเมื่อยอดลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Profita เนี่ยมีตั้งแต่ สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปรับของสมนาคุณมูลค่าสูงสุด สองพัน บาทด้วยกันโปรโมชั่นมีตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะคุณผู้ชมสามารถสร้างประสบการณ์การลงทุนด้วยมือโปรนะคะเป็นได้เองเลยตั้งแต่วันนี้เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Profita ค่ะที่ App Store หรือ Play Store แล้วก็ลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานสำหรับลูกค้าใหม่ของธนาคารสามารถยืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีกองทุนได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ LH Bank ทุกสาขาหรือโทรไปที่ หนึ่งสามสองเจ็ด ค่ะ
และทุกวันจันทร์ที่รายการเศรษฐกิจ Insight เรามีคำแนะนำด้านการลงทุนจาก LH Bank Advisory นะครับติดตามกันได้อย่างต่อเนื่องครับช่วงนี้ไปพักก่อนสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจ Insight กันต่อครับ